เอาละฮะ สวัสดีทุกคนนะครับ ผม torrysnip ยินดีต้อนรับสู่ map CDT Car Dealership Tycoon เข้ามาแล้วก็อย่าลืมไลค์ Subscribe ให้เราด้วยขอบคุณทุกคนมากนะครับ ในวันนี้เราจะมาแต่งซิ่งแรงเจ้า Skeleton Bike กันเลยนะครับ เป็นรถหัวกะโหลกแบบว่าฮาโลวีนสุดผีสุดเท่เสียงเพราะนะฮะ มูลค่า 59,000 เอ้ย 69,000 ความแรงเครื่องเดิมอยู่ที่ 212 กิโลเมตรต่อชั่วโมง การควบคุม 7.3 ขับเคลื่อนล้อหลังรีวอร์ด54 กด drive มาเลยครับผมตับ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 หมู โคตรชอบอะผมโคตรชอบเสียงเจ้ารถคันนี้แล้วก็ยกล้อลอยนะครับดูดิครับคือใครเคยดู Ghost Rider บ้างครับทุกคนเจ้ารถมอเตอร์ไซค์ไฟลุกอะหรือว่าเจ้าม้าไฟลุกอะคือเท่จัดนะครับนิโคลัสเคสแสดงอะ ลองมาขึ้นตู้คอนเทนเนอร์ทางนี้กันหน่อยแล้วกันนะแล้วก็ยกล้อไปด้วยนะครับแล้วก็เลี้ยวไปด้วยนะฮะแล้วก็เป็นการ stunt ด้วยนะครับผมซึ่งเขาก็สามารถทำได้ดีเลยนะครับดูการทรงตัวของเราเลยครับไม่รู้ไปฝึกมาจากไหนนะครับยกล้อได้แบบตลอดเวลาเลยครับยกล้อมาโน่นมันก็เลี้ยวได้นิดหน่อยนะครับนี่ โคตรเท่ฮะ ถ้าถามว่ายกล้อแบบเป็นวงกลมได้ไหม รู้สึกว่าก็เหยียบเบรกไปด้วย แล้วก็แบบประมาณนี้ครับ ก็ได้อยู่ระดับหนึ่งเนาะ คือเราต้องกะจังหวะให้ดีนะครับ ในตอนที่หมุนแล้วก็เบรกนะครับ ก็จะได้อารมณ์แบบนี้เลยครับ แบบ Ghost Rider drift นะครับ เรียกได้ว่าเท่จัดนะครับ ดูครับทุกคนดู Ghost Rider drift เฮ้ยเอาอ่ะ ดูดิ เรามาแต่งกันเลยดีกว่าครับ เครื่องของเขาเนี่ยใช้เป็น Race Upgrade นะครับ บวก Acceleration อีก 40% เนาะ 49,000 นะครับ แล้วก็ Turbo นะครับ เป็น Race ด้วยนะครับ 29,000 บวกอีก 44% แล้วก็ยางก็ใช้เป็น Race Tire นะครับ ยาง slick และสามารถเปลี่ยนสีได้ด้วยนะ สีแดงไปเลยครับ นี่กระโหลกแดงฮะ interior สีน้ำเงินเข้มไปเลยครับ แล้วก็ล้อนะครับ เอาสีอะไรดีล้อสีเหลืองไปเลยครับ แล้วก็มีคาลิปเปอร์ด้วยครับ คาลิปเปอร์สีเขียวแป่นไปเลยครับผม เฮ้ย มีสีคาลิปเปอร์จริง แล้วก็ดูสีกันหน่อยอ่ะ กระโหลกแดง กูจี๊ดจัดอ่ะ เดี๋ยวขอผมทำสีดีๆก่อนนะ รู้สึกว่ายังไม่ค่อยโดนนะครับทุกคน แป๊บหนึ่งโอเคครับผมก็แต่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ โอ้โหอย่างสวยนะ รู้สึกได้เลยว่าโคตรเท่นะครับ ไลค์แล้วก็ subscribe เราด้วยนะ ถ้ารู้สึกว่ามันเท่จัด ก็คือตัวรถเนี่ยผมใช้เป็นสีม่วงพิเศษนะครับ ซึ่งก็คือเจ้าสีม่วงอันนี้นะครับนี่ แล้วก็ล้อเนี่ยสีแป้นๆนะครับ ผมก็ใช้เป็นสีเขียวพิเศษตรงนี้ แล้วก็สีปั๊มตรงนี้แดงๆก็ใช้เป็นสีแดงนะครับ แล้วก็ interior เนาะ ก็เป็นสีแดงเหมือนกันนะครับ ก็เลยแบบฉูดฉาดมากอ่ะ ผมก็จะ burn ยางให้ทุกคนดูก่อนแล้วกันนะครับตอนนี้อยู่บนพรมด้วยเนาะ เสียงก็เพราะเหมือนเคยฮะ ควันก็ออกเหมือนเคยฮะ และ 3 2 1 ยกล้อในโชว์รูม โอ้ ไม่ใช่โชว์รูม museum รู้สึกว่าตัวรถกับชุดเราแล้วก็ความที่หมวกกันน็อกหัวกะโหลกเนี่ยมันดูเข้ากันมากเลยนะครับผม ก็เดี๋ยวจะขับเล่นหน่อยละกันผ่านเจ้าสุสานมาทางนี้นะครับ รู้สึกแบบว่า spooky นะครับเลี้ยวยากเหมือนกันแฮะ วงเลี้ยวมันค่อนข้างกว้างเนาะเอาละฮะ Lady and Gentlemen มาดูนี่กันดีกว่าสนามฮาโลวีนก็จะมี Supra มีบูกตี้แล้วก็มีนิสสันนะครับออกตัวกันมาเลยฮะ เราก็โดน Supra นำไปครับ ก็คือฮาร์เร่หัวกะโหลกไรเดอร์แล้วเขาล้มเลยครับ <laughs> ตอนนี้เรานำมาที่1แล้วก็ล้มไปครับแล้วยังไงครับโอ้บูกตี้มาบูกตี้บินไปนู่น <laughs> ก็อยู่กันในสนามฮาโลวีน4รอบนะครับมาดูกันว่าเราจะจบที่ไหนและ best lap ของเจ้ามอไซค์ฮาร์เลย์เดวิสันของเราเนี่ยจะดีหรือไม่นะครับก็จะสังเกตเห็นว่าเห็นควันนะครับของเจ้าบูกตี้นะเห็นอยู่รำไรนะครับเฮ้ยแล้วรถเราก็แรงอยู่เหมือนกันนะเนี่ยยังไม่มีคนตามมาแซงเอาที่2ไปได้นะครับแล้วมาที่ทางนี้ผมรู้สึกว่าผมจะขึ้นทางข้างมากกว่านะครับก็ถ้าเราขี่ทางข้างเนี่ยเราจะได้ไม่ต้องโดนเจ้าเด้งๆกันเนาะก็ผ่านมาได้นะครับแล้วต่อด้วยทางคดเคี้ยวตรงนี้ไต่กำแพงเข้าไปโอ้ทำได้ดีเลยนะคือความเร็วเฉลี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ107 108 200แล้วครับทุกคนแล้วเรายังไม่ได้เห็นความเร็ว top speed ของเราเลยนะเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่แล้วขวารอบนี้เข้า checkpoint ไปจบไปแล้วกับ1รอบต่อกันที่รอบ2เรายังอยู่ที่2ยาวๆครับทุกคนโบกตี้รู้สึกว่าจะหายวับไปเลยทีเดียวและถ้าถามว่ามีคนตามหลังมาไหมรู้สึกว่าจะเงียบกริบเลยฮะ <laughs> หายไปเลยฮะเหมือนแข่งกันอยู่2คนนะเนี่ยเพราะว่าความจริงแล้วรถยนต์น่ะน่าจะคำได้ดีกว่ามอไซค์นะเอาจริงผมรู้สึกว่านะครับมอไซค์นี่มันกระเด้งกระโดดมากแล้วก็ช้ามากเลยตรงเนี้ยเนี่ยดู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 โอ้โหกว่าจะออกจากลูกระนาดมาได้นะครับเดี๋ยวซูมเข้าไปดูภายในครับนี่โอ้โหทุกคนดูที่มุมมอง first person นะโคตรเท่นะครับด้วยความที่เป็นโครงกระโหลกเลี้ยวขวานี่เข้า checkpoint รอบ3ครับยาวไปครับทุกคนอยู่กันในด่านลูกระนาดอีกแล้วเราก็ชิดซ้ายเอ้ยชิดซ้ายอย่าไปตรงกลางครับชิดซ้ายเข้าไว้ครับผมโอเค <laughs> ต่อด้วยทางคดเคี้ยวแบบไต่ถังมาครับตรงยาวแล้วยกล้อหน่อยไหมนะครับผมโอเคเลยครับอ่ะออกขึ้นนี่นะครับแล้วก็รอบสุดท้ายแล้วนะครับผมก็ไม่เห็นที่1แล้วก็ไม่เห็นที่3แล้วก็ที่4เลยครับหายไปกันหมดเลยครับตอนนี้เราก็ยังอยู่ที่2อยู่จนรอบสุดท้ายเลยแล้วเราก็กระโดดขึ้นนี่ครับแล้วก็ขวาครับแล้วก็เข้าเส้นชัยไปเรียบร้อยครับวู้ฮู้เป็นแลบเราอยู่ที่ 52.1 วินะครับแล้วก็เวลารวมเราจะอยู่ที่3นาที48วินาทีนะครับ4รอบตึงๆที่1ก็44วินะครับ best lap เขาแล้วก็ที่3ก็จะเป็นคันนี้เนาะไม่รู้คันไหนอ่ะก็คือบวกไปอีก1รอบนะครับเขาช้าเกินปุยอยู่กันต่อใน Street Drag ครับเจอกับบูกตี้ตัวแรงนะครับน้องบอกกระตุกแพ้แน่แพ้ยังไงอะเดี๋ยวก่อน <laughs> ไปนู่นเลยเรายังอยู่นี่อยู่เลยโอ้โหเท่อะชอบนะและท่ออยู่ตรงนี้นะสวยอะแล้วก็จบไปที่ 9.214 วินะครับก็มาดูเวลากระตุกของน้องเขาหน่อยนะครับโอ้โหขนาดกระตุกยัง 7.5 นะครับไม่กระตุกนี่จะขนาดไหนเนี่ย <laughs> เดี๋ยวขอดูความงามของเจ้ารถสเกลไบค์ของเราหน่อยนะครับผมก็คือท่อเนี่ยจะออกตรงนี้เลยนะฮะก็คือไม่ร้อนแน่นอนแต่ควันนี่น่าจะขึ้นจมูกอยู่นะครับสวยดีอะเป็นกระโหลกเป็นตัวคนนะเป็นโครงกระดูกนอนอยู่อะชอบนะครับแล้วก็หัวกระโหลกนะครับมากันในธีมม่วงเขียวซ้อนแสงตัดแดงครับ สวยสวยและความเร็วสูงสุดของเราก็จะอยู่ที่นี่เลย 288 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับมากันต่อที่ Drag Racing นะครับ 3 2 1 Go ยกหน่อยครับ เสียเวลาไปยกไปก็เสียเวลาไป <laughs> เอาละฮะผ่านตัวเกาะกลางครับแล้วก็ข้างหน้าเส้นชัยอีกนิดเดียวเท่านั้นแล้วบูม 13.430 วินาทีส่วนบูกาตี้ก็จบไปที่ 11.5 นะครับ โหยเวลาห่างกันหลายวิเลยนะ <laughs> ก็เดี๋ยวเราไปลอง top speed ของเขากันหน่อยดีกว่านะครับว่าจะวิ่งได้เท่าไหร่นะฮะมาที่ถนนไฮเวย์ทางนี้ตอนกลางคืนผ่านบ้านคนแต่ว่าอาจจะเจอแม่มดได้สับเกียร์5มาความแรง208นะครับผมก็คือมี5เกียร์ครับทุกคนแล้วก็เนี่ยความเร็วก็ตึงแล้วนะครับก็ถือว่าไม่นานนะครับแป๊บเดียวความเร็วก็ตึงแล้วฮะนี่ครับ286 287และ288นะครับตึงสุดๆเลยทีเดียวนะครับเราลองไปขึ้นเขากันนิดหนึ่งแล้วกันนะครับว่าจะกระโดดกระโจนแล้วเนี่ยจะโอเคหรือไม่เริ่มที่ก้อนหินก้อนนี้โอ้โห front flip โอ้โห สวยอ่ะแล้วผมขอม้วนตรงนี้เลยนะครับไปกันเลยครับเดี๋ยวจะไปที่ท่าเรือนะครับคือมันแป๊บเดียวความเร็วมันก็ตึงแล้วไงก็เลยไม่ต้องไปตั้งหลักไกลอะไรขนาดนั้นหรอกนะครับผมเนี่ยฮะก่อนจะขึ้นสะพานทางนี้ครับความแรงเราลงตรงนี้นะครับความแรงก็208แล้ว Supra ระวังชนครับก็เปิด collision ไว้ด้วยนะครับแล้วก็เหินก้อนหินทางนี้ครับแล้วก็โอ้โหเป็นแบบ side flip นะทุกคนแล้วก็นอนกับพื้นไปนิดนึงถือว่าโอเคเลยครับรถคันนี้สวยและเสียงเพราะแล้วก็ชน Supra เดี๋ยว Supra เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวผมว่าเราไปฟรีสไตล์กันดีกว่าฮะทุกคน มาแล้วฟรีสไตล์แล้วลงทางนี้แล้วไปเลยเฮ้ยรถมันหมุนครับทุกคนแล้ว <laughs> เสียระบบเลยเดี๋ยวใหม่เอ้ยเดี๋ยวนะเราลงไปข้างล่างแล้วเรา warp ขึ้นไปข้างบนได้นะครับมันจะมีจุด warp อยู่นะแล้วในนี้มีคนด้วยเหรอใครล่ะเนี่ยหนูทำอะไรตรงนี้ล่ะลูกเอ้ยเราจะ warp back to ramp นะครับมาโอเคเราก็ไหลค่อยๆไหลลงไปครับแล้วก็กดความเร็วเลยแล้วก็เอ้ยดูดีมาดีไม่ค่อยลื่นแล้วก็โห โอเคเฮ้ยดีรอบนี้มาดีแต่ขอลองเล่นฟรีสไตล์หน่อยครับนี่ม้วนนะครับแล้วขึ้นนี่ครับบึ๋งบึ๋งม้วนนี่แบบ side flip แล้วกิ้งอ่าฮะแล้วบินนี่โอเคได้ประมาณนี้ตรงนี้มันจะแบบ backflip นะทุกคนแต่ว่ามันต้องใช้รถแรงๆนะแต่รถเราก็แรงนะครับเอ้ยมาดูกันครับ3 2 1 backflip โอ้โห3 2 1อีกทีมาครับเอ้ยโคตรเท่นะเหมือนรถ stunt เลยมาอยู่กันใน city ครับเจอกับ Supra แล้วก็บูกตี้ตัวตึงรอบเดียวพอครับรอบเดียวก็รู้เรื่องแล้วนะครับผมแล้วก็ first person เลยนะครับผมมาออกตัวมาเราก็จะปุตุปัตตุเป๋หน่อยนะครับเมื่อกี้ชนอะไรไม่รู้แล้วขวามาทางนี้ครับแล้วซ้ายแล้วเลี้ยวนี่โอเคบูกตี้ไปนู่นแล้วเรานำ Supra มาดูขอยกล้อนิดนึงขึ้นสะพานลงขวาครับแล้วตรงไปแล้วซ้ายนะครับขอเป็นมุมมองข้างนอกดีกว่าครับผมสะดวกกว่านะครับโอเคนะเฮ้ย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  เฮ้ยชนตึกเฉยเลยแล้วทุกคนดูขนาดเราชนนะ Supra หายไปเลยครับผมเวลาเราไม่ได้แน่ๆไม่ใช่เวลาที่แท้ true อะตรงมาทางนี้แล้วขวาเบรกหน่อยครับโอ้โหวงเลี้ยวมันกว้างจัดแล้วบูกตี้ไม่เข้าเส้นชัยด้วยโอ้โห เขาไม่ได้รอแล้วหน้าเส้นชัยนะเขาเข้าไปก่อนแล้วแล้วเขาก็มายืนรอข้างหน้าเข้าใจละก็เวลาเรา59วินะครับที่1 44วิและที่3ก็จัดไป1นาที13วินะครับผมและเรามาดูสนามสุดท้ายกันหน่อยแล้วกันก็เลือกเป็นแรลลี่นะครับผมก็เปลี่ยนเป็นยางออฟโรดมาเรียบร้อยแล้วนะครับโอเครอบนี้เราจะเอาชนะบูกตี้และก็ซุปเปอร์ได้หรือไม่ครับมาติดตามรับชมกันนะครับโอเค Ghost Rider ลูกพ่อ go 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 แล้วซุปเปอร์ออกแล้วบูกตี้แล้วเราแซงขึ้นมาที่1เรียบร้อยต้องบอกทุกคนนะครับว่าแค่รอบเดียวเท่านั้นแล้วลงน้ำนี่นะครับคือจะไม่มีคำว่าผิดพลาดสำหรับคนที่ทำผิดพลาดนะครับคือผิดแล้วผิดเลยเท่านั้นฮะ <laughs> ไม่มีแก้ตัวรอบ2รอบ3รอบ4นะครับ <laughs> โอเคฮะแล้วขึ้นนี่ตอนนี้โอ้ยังไงยังได้อยู่แล้วขวานะครับคือตอนนี้ผมไม่มองข้างหลังแล้วถ้าแซงก็คือแซงไปแล้วเราก็จะพยายามทำให้เต็มที่ที่สุดนะครับและเห็นบูกตี้เหินดินมาเท่ากับว่าเราได้แน่นอนครับรอบนี้เราได้ถ้วยทองครับโอ้โห ไม่น่าเชื่อนะฮะที่1เป็นเจ้า Ghost Rider ของเรา สุดจริงๆเราก็ best lap 44 วินะครับที่2ก็จะเป็นเจ้าซุปเปอร์สีเหลืองคันนี้นะฮะ52 วิแล้วก็จบไปด้วยบูกตี้นะครับที่ 58.3 วิโอ้โห หัวกะโหลกของเรามาได้สนามสุดท้ายที่เป็นแรลลี่นะครับถือว่ายอดเยี่ยมจริงๆเลยฮะเอาละครับทุกคนถ้าใครชอบเจ้าชื่ออะไรเนี่ย Skeleton Bike คันนี้ก็อย่าลืมไลค์ก็ Subscribe ให้เราด้วยขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็เดี๋ยวดูกันนะครับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนแล้วกันครับบายครับทุกคน